เอ้ย เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย ทำไมมึงชอบตามกูจัง โอ้ ตัวกูมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วมึงเป็นใครเนี่ย โอ้ อะไรวะน่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรกันวะน่ะ ต้องไปดูเลย มันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วกูมันอยู่ที่คุกเหรอวะเนี่ย โอ้ my god สวัสดีคุณผู้หญิง ไอ้เฮียดู จิ what the fuck เฮ้ย
สวัสดีครับ
what เอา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  เอา จู่ๆแม่งก็จะมาจับกู เอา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 อะไรยิงกูอีก เอากูทำอะไรผิด เอาเอา เอา ดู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  ดูดีดูดีวุ่นวายเต็มเลย เอาเอา เอายิงกันยิงตำรวจตายหมดอะเอา เอาเอา เป็นมิตรเหรอ อ๋อ อะไรกันวะเนี่ยคุก เฮ้ย เอา จะเข้าอะ จะเข้าไง เอาแล้วกู มา ยิงมันยิงมันยิงมันตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจเออ ยิงได้ยิงได้ ได้ได้แล้ว ได้ปืนได้ปืน ตาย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  ได้ปืนนะได้แค่ปืน กู เปิดมากูก็ แม่งวุ่นวายเลยวะ ไอ้นี่โปป่ะวะเนี่ยดูดิ น่าจะโปนะ เฮ้ย เฮ้ย โป เฮ้ย บ้าบอ เปิดมากูก็เจอโปเลยเหรอ เฮ้ย วุ่นวายกันจังวะ ดูดีดูดีล้มกันแล้วน่ะเอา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 ตายตาย ตายเอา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 กูโดนลูกหลง อุ้ยเฮีย โอ้ my god โอ้ โอ้ อย่างนี้เราต้องรายงานหรือต้องย้ายเซิร์ฟนะครับ มันไม่ดีนะที่เล่นเล่นโปรอย่างเงี้ย มันไม่ดีไม่ดี ดูดีดูดี เล่นโปรไม่ดีครับ เล่นโปรไม่ดี อย่าไปเล่นเลย เล่นโปรไม่ดีครับ ดูดีดูดิ โอ้ย หามึง กูแค่จะมา อันนี้เฉยๆเอง ตำรวจ ตำรวจ กู กูไม่ทำอะไร กูไม่ทำอะไร Oh no why เฮ้ย กูต้องมาเกิดใหม่ว่า แม่ง ตำรวจแม่งออกมาเผชิญหน้าไม่ได้ดูยิงยิง ดู ดูมัน โอ้ย เกม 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 เกมเอ้ย ยิงยิงยิง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะจับกู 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 กู pro player มาทำไม มาดี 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 มาดี
Surprise, motherfucker.
มาดีตำรวจมาดีตำรวจ โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ไม่เล่นแล้ว โอ้ย มันก็อย่างนี้แหละ ไปแหละ เบื่อแล้ว